เรียนเปิดหนังสือแบบเรียนของเรียนออกมาอยู่หน้า80เท่าไหร่นะ เดี๋ยวครูดูสักนิดหนึ่งก่อน85นะครับ อันแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือ แกลวาโนมิเตอร์ นะครับ คือไอ้แกลวาโนมิเตอร์นี่เป็นต้นแบบ ที่จะไปสร้าง อุปกรณ์ในการวัดต่างๆของไฟฟ้า จะเป็นกระแสตรงกระแสสลับก็ตาม อยู่ในหน้า 85 ของนักเรียนนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวครูจะชี้แนะสักนิดหนึ่งก่อนใน แบบเรียนของนักเรียน ครูก็ต้องอ้างอิงใน อันนี้เป็นส่วนประกอบของแกลวาโนมิเตอร์ ตรงนี้เป็นสเกล ถือเป็นช่องบอกค่า วัดค่าอันนี้เข็มชี้สำหรับว่ามันเบนไปมากไปน้อย แต่ตรงนี้นี่เรามองลงไปตรงๆนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วแม่เหล็ก ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ตรงนี้ก็เป็นขดลวดพันรอบกระบอกทรงกลมทรงกระบอก วัตถุทรงกระบอกส่วนใหญ่ก็จะใช้อลูมิเนียมเพราะมันเบา นะฮะ และตรงนี้ก็มีสปริงก้นหอย ไว้สำหรับให้มันดีดกลับ ซึ่งติดกับเข็มชี้ นะ ก็ตามหลักการของเราแล้วก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านใน ขดลวด นักเรียนเดี๋ยวกลับไปเขียนเองหน่อยได้ไหมครับ ขึ้นหัวข้อว่าแกลวาโนมิเตอร์ และอยู่ในหน้า 85 เดี๋ยวนักเรียนกลับไปเขียนเองนะ ซึ่ง คราวนี้ มาเว้นสำหรับเขียนภาพตอนนี้ต้องมีภาพประกอบอะ จะมานั่งทางในเฉยๆไม่ได้ ดูตรงนี้ครับมาดูรายละเอียดหลักการของแกลวาโนมิเตอร์ตรงนี้สังเกตเอาไม่ตัดกรอบออก อันดับแรก ส่วนประกอบของเขาและหลักการของเขาก็คือ แกลวาโนมิเตอร์นี่แบบขดลวดจริงๆแล้วมันมีรุ่นหลังมานี่เป็นแบบดิจิทัล นะเป็น ตัวเลข เอ้า เอ็ดดี้ไม่ได้แผ่นมานี่ หลักการของเขาก็คือ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวด ครับมันขดลวดนั้นจะเกิดสนามแม่เหล็ก และสนามแม่เหล็กก็จะเกิดการแรงกระทำต่อกันกับสนามแท่งแม่เหล็ก ขั้วเหนือขั้วใต้ที่วางที่ขดลวดวางอยู่ตรง ระหว่างสนามแม่เหล็กนั้น นักเรียนจะเห็นว่าไอ้แท่งแม่เหล็กนี่เขาจะทำเป็นโค้ง ก็เพื่อให้ สนามแม่เหล็กเนี่ยมัน เข้าไปทุกทิศทุกทาง โดยสม่ำเสมอ เมื่อมีแรงกระทำระหว่างสนามแม่เหล็กของขดลวด และสนามแม่เหล็กถาวรขั้วเหนือใต้นั้น ก็จะเกิดแรงทำให้ ขดลวดเบนไป เข็มชี้ก็เบนไปด้วย นี่คือหลักการของแกลวาโนมิเตอร์ อย่าง ง่าย อย่างแบบเข้าใจกัน ต่อไปครับ คราวนี้ในหลักการตรงนี้นะครับเราเห็นง่ายๆอย่างนี้ แต่ข้อสำคัญตรงนี้ มันก็จะเข้าสู่ภาคคำนวณกันหน่อยหนึ่งแหละ ถ้าครูให้ IG นี่เป็นกระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับ IG เป็นกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่แกลวาโนมิเตอร์วัดได้ หรืออ่านได้ ดังนั้น แกลวาโนมิเตอร์นี่ก็สามารถที่จะวัดกระแสได้ตั้งแต่0ไปจนถึง IG นี่วัดกระแสนะครับ ตั้งแต่0ไปถึงกระแสสูงสุด ก็คือ IG เราก็จะมาว่ากันต่อไป การวัดกระแส ไฟฟ้าในวงจร ในที่นี้ครูเป็นวงจรกระแสตรงก่อน การวัดกระแสไฟฟ้าเราก็มาต่อ เรียงกัน กับวงจร ครูใช้คำว่าเรียงกันนะครับ สมมติว่าวงจรนี่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น E จะต่อครบวงจรกับตัวต้านทาน R เราจะดูซิว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านวงจรนี้เท่าไหร่เราก็เอาแกลวาโนมิเตอร์ครูเขียนสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็ตัว G นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นแกลวาโนมิเตอร์เอามาต่อเรียงกันในวงจรเลย ครับแกลวาโนมิเตอร์ จริงๆแล้วตัวอุปกรณ์ของแกลวาโนมิเตอร์ซึ่งประกอบด้วยขดลวดนั้น เขาไอ้ขดลวดนั้นก็ย่อมมีตัว ความต้านทานมีค่าความต้านทานสักหน่อย กดลงมาสักหน่อย กดลง ร้อน ครับ นั่นก็คือความครูให้ความต้านทานของ แกลวาโนมิเตอร์เป็น RG ฉะนั้น ไอ้ตัวแกลวาโนมิเตอร์ G ตัวนี้กับตัวต้านทาน R เขาต่ออนุกรมกันใช่ไหมครับ เขาต่ออนุกรมกัน ฉะนั้นเขาก็จะต้องมีความต่างศักย์ค่อมตัว R ความต่างศักย์ค่อมแกลวาโนมิเตอร์ Thank you ครูก็ให้ VG เป็นความต่างศักย์คร่อมแกลวาโนมิเตอร์ VG แต่กระแสก็ย่อม เท่ากับกระแสที่ไหลในวงจรมันก็ต่ออนุกรมกันผ่านแกลวาโนมิเตอร์และผ่านตัวต้านทาน R ก็ย่อมเท่ากัน ฉะนั้น VG ความต่างศักย์คร่อมตัวแกลวาโนมิเตอร์ก็จะเท่ากับ I R G แต่ I ที่นี่คือ I สูงสุด ที่แกลวาโนมิเตอร์อ่านได้คือ IG VG เท่ากับ IG RG ก็หมายความว่าไอ้เจ้าแกลวาโนมิเตอร์นี่ก็สามารถวัดความต่างศักย์ได้เหมือนกัน วัดความต่างศักย์ได้ตั้งแต่0ไปถึง VG อันนี้เป็นภาคทฤษฎีก่อน เดี๋ยวมีภาคคำนวณ A จุด B เนี่ยเราก็เอาแกลวาโนมิเตอร์มาต่อคร่อมเราจะวัดดูที่ว่าความต่างศักย์ ที่คร่อมตัวต้านทาน R นะมันเท่าไหร่เราก็เอาแกลวาโนมิเตอร์มาวัดคร่อมจึ๊บเข้าไป เราก็จะรู้ว่าความต่างศักย์นักเรียนจะเห็นว่า มันมีกระแสแยกไหล ที่จุด A นั่นนะฮะ ผ่านตัวต้านทาน R ครูก็ให้เป็นแยกไหลเป็น IR และส่วนที่แยกไหลผ่านแกลวาโนมิเตอร์ ครูก็จะให้เป็น IG และกระแสรวมของวงจรนั่นคือ I ฉะนั้นเมื่อเป็นกระแสตรงอย่างนี้ I นี่ก็ย่อมเท่ากับ IR บวก IG ใช่ไหมครับถ้าเป็นกระแสตรง นี่คือหลักการของแกลวาโนมิเตอร์ ง่ายๆ ก็ขดลวดมาวางในสนามแม่เหล็กมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปเปี้ยงมันก็เกิดสนาม แม่เหล็ก ของขดลวดเกิดขึ้นก็เกิดแรงผลักแรงดูดกันแล้วมันก็ทำให้เบนไป ตามว่าจำปริมาณของกระแสไฟฟ้า ครับ เมื่อ เอามาต่อคร่อมกันเนี่ยระหว่างจุด A จุด B เนี่ยความต่างศักย์มันย่อมเท่ากัน ความต่างศักย์คร่อม R VR ความต่างศักย์คร่อมตัวแกลวาโนมิเตอร์ก็เป็น VG มันย่อมเท่ากัน ฉะนั้นเราก็ได้ว่า I รวม ก็ย่อมเท่ากับ IG บวก IR อ๋อแต่ครูเขียน IR บวก IG แต่เวลาครูพูดบอก IG บวก IR